ครับเป็นอีกคลิปหนึ่งที่เสนอการสาธิตการใช้งานแม่แรงไฟฟ้า electricjack นะครับผม การเสียบ ช่องจุดบุหรี่นี่ขอแนะนำให้สตาร์ทรถ ทุกครั้งในการใช้งานนะครับ เพราะว่าจะได้ ไม่เกิดความเสียหายกับรถยนต์ท่านหรือแม่แรงนะครับ แต่ถ้า สถานะไฟไม่แดงแสดงว่าที่จุดบุหรี่เราชำรุด ก็เราจะมีสาย สำรองให้ไว้คีบ แบตเตอรี่นะครับ มาดูการทำงาน ก่อนอื่นเราต้องปรับระดับ ของแกนแม่แรงให้ได้ระดับความสูงของรถยนต์แต่ละรุ่นนะครับ แล้วก็ค่อยมาเปิดสวิตช์ที่มีขีด2ขีดมาด้านฝั่งตัวเรานะครับผม แล้วก็ การยกแม่แรงก็กดสวิตช์อีกฝั่งหนึ่งไปทางด้าน เก วัดแรงดันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการค่อยๆยกแล้วนะครับ สังเกตที่ตัวแกนนะครับจะค่อยๆยกขึ้น เราสามารถที่จะ ให้แม่แรงยกสูงสุด ของตัวแม่แรงได้ก็คือ รุ่นนี้เป็นรุ่น SUV สูงได้ 45 เซนติเมตรนะครับผม แต่เราจะให้หยุดที่ระดับไหนก็ได้ ก็คือโดยการกด stop มันก็จะหยุดที่ระดับนั้น หรือจะถอยลงมาก็คือกด ปล่อยแรงดันแม่แรงก็จะลดลงมาเองนะครับ แล้วก็หยุด กดหยุดอีกครั้งหนึ่ง แม่แรง SUV รุ่นนี้ใช้ได้ทั้งรถกระบะ นะครับ สังเกตนะครับ อันนี้เป็นการยกจนสุดแล้วนะครับผม ต่อมาจะเป็นการถอย ให้แม่แรงยุบลงมาระดับที่ใช้ทำงานได้ คล่องตัวคือจะได้ยกล้อไม่หนักมากนะครับผม ตอนนี้กำลังถอยลงมาแล้วครับผม แล้วผมก็กดหยุด เรียบร้อย ต่อไปเป็นการ ดึงสายไฟออกจากตัวแม่แรงเพื่อที่ต่อกับปืน ขันน็อต ปืนขันน็อตก็จะมีสวิตช์2ฝั่งนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวา ฝั่งซ้ายก็คือขันน็อตออก ฝั่งขวาคือ ขันน็อตเข้า นะครับผม จำง่ายๆ อันนี้ไม่ ควรจับ2มือนะครับ อันนี้ผมสาธิตให้ดูว่า ขันน็อตออก อย่างง่ายดาย การขันน็อตเข้าก็ผมแนะนำให้ใช้แมนนวลนะครับ หมุนน็อตด้วยมือเปล่าก่อน ห้ามใช้ตัวประแจยิงเลย เพราะจะทำให้น็อต หัวน็อตปีนเกลียวนะครับผม อันนี้จะลำบากของท่านเอง แล้วก็ ไม่ต้องขัน กด 2-3 ครั้งมันก็แน่นแล้วนะครับ ไม่ต้องกดเยอะเพราะเดี๋ยวหัวน็อตขาด เสร็จงานแล้วก็ เก็บแม่แรงก็ เปิดสวิตช์มาทางด้านฝั่งตัวเรานะครับผม แม่แรงก็จะยุบตัว ในกรณีที่แม่แรง ไม่ยุบตัวคือแบตเตอรี่หมด มันจะมีวาล์วตรงที่ด้านฝั่งตรงที่จับ จะมีจุกเล็กจุกยางอยู่นะครับ แล้วก็ใช้ ประแจหกเหลี่ยม ในการคลายวาล์วเพื่อที่ให้ แม่แรง ยุบตัวลงนะครับ ในกรณีฉุกเฉินเท่านั้น สังเกตนะครับ ค่อยๆยุบแล้วนะครับผม แม่แรงรุ่นนี้ใช้งานดีครับ เป็นได้ทั้งปั้มลม เติมลมยางรถยนต์ หรือฟุตบอล เบาะลม เรือยาง หรือตุ๊กตายางก็ได้ครับ เสร็จแล้วก็เราก็ หมุนเก็บ แบบแมนนวลเข้านะครับผม เก็บสายไฟเรียบร้อย อันนี้เป็นเสร็จพิธีในการใช้งานนะครับ ขอบคุณในการติดตามชมนะครับ สนใจสั่งซื้อสินค้าได้ที่ Electric Jack นะครับผม หรือ 0841449249 สวัสดีครับ